สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้มานั่งดื่มกาแฟค่ะ สั่งกาแฟนั่งดื่ม รอเครื่อง เครื่องออกบ่ายโมงกว่า รอตั้งนาน นี่ค่ะ เลยส่งภาพสวยๆให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ของ สายการบินสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แต่สายการบินไทยไม่มาค่ะ รอนี่ค่ะ เห็นไหมคะ บินไทย ร้อนมากค่ะ อากาศร้อนเหมือนเมืองไทยเลย คิดว่า 33 ค่ะ 33 34 คิดว่า ค่ะ สายการบินนะคะ อันนี้ก็เป็นสนามบินคนนั่งดื่มกาแฟค่ะ ไม่กล้าไปถ่ายกันเลยเดี๋ยวเขาจะว่าเอาค่ะถ่ายแต่เครื่องบินให้ดูนะคะ อันนี้ค่ะคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปดูอีกนะคะ ก่อนจะขึ้นเครื่องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ